ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคจักรวรรดิชูหวินตอนที่หนึ่งเสี่ยวเหยียนยืนอยู่เหนือหอสูง สีหน้าเคร่งขรึมมองดูกระดาษข้อความในมือ อึดใจให้หลัง งอนิ้วดีดวูบกระดาษกลายเป็นเปลวเพลิงกลุ่มหนึ่ง มอดมาร้ายอย่างฉับไว ตำหนักเจตพูดเลย เสี่ยวเหยียนพึมพำคำนี้ แต่แววตากลับปรากฏความโหดเหี้ยมและอาฆาตอย่างมาก เขาเกลียดองค์กรนี้เข้ากระดูกดำ คนสำคัญของเขาสองคนตกอยู่ในกำมือองค์กรแห่งนี้ อึดใจถัดมาเสี่ยวเหยียนเดินลงมาจากหอสูง เนื่องจากว่าเขาไม่รู้จักองค์กรตำหนักเจตพูดมากมายนัก ไม่รู้จักตื้นลึกหนาบางขององค์กรนี้ เพราะองค์กรนี้ปกติแล้วคนทั่วไปไม่อาจพบเจอได้ และนี่อาจจะเป็นเพียงครั้งหนึ่งที่เขาจะได้เจอกับคนของตำหนักเจตพูด ขอเพียงสามารถจับกุมคนของตำหนักเจตพูดได้สักคนหนึ่ง ตัวของเขาก็จะสามารถรู้ข่าวข่าวของตำหนักเจตพูดบางส่วนได้ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หลังจากเสี่ยวเหยียนตัดสินใจได้แบบนี้ ก็ไปหาเสี่ยวติงและบอกเล่าสถานการณ์ต่างๆโดยละเอียด เสี่ยวติงทีแรกก็ตกใจอยู่เหมือนกัน ที่เสี่ยวเหยียนจะออกจากจักรวรรดิเจียนมา แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรมากมายนัก เพราะเนื่องจากว่าการที่ให้เสี่ยวเหยียนอยู่ในจักรวรรดิเจียนมาต่อไป มันคือการถ่วงแข้งถ่วงขาเสี่ยวเหยียนถ่วงความเจริญของเขาเอาไว้ ดังนั้นให้เสี่ยวเหยียนไปเผชิญกับมหาพิภพโตชีที่กว้างใหญ่ไพศาล จะเป็นการทำให้เขาได้เติบโตไปมากกว่านี้ หลังจากมอบหมายกิจการต่างๆในภาคีเหยียนให้กับเสี่ยวติงเป็นผู้ดูแล หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็รีบตามหาจือเหยียนภายในนครหลวง พร้อมกับพาจือเหยียนเดินทางไปสู่เทือกเขาสัตว์อสูรโดยทันที เสี่ยวเหยียนไม่คิดประมาทคู่ต่อสู้ การเดินทางไปจักรวรรดิชูหวินครั้งนี้ ตัวเขาเองต้องเผชิญกับคนของตำหนักเจตพูด ดังนั้นต้องมีผู้ช่วยที่สามารถช่วยชีวิตในยามคับขันได้ และเหมยตูซ่าก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดณเวลานี้ เผ่านาคาทุกวันนี้ต้องบอกว่าตั้งรกรากอยู่ที่เทือกเขาสัตว์อสูร ถึงแม้ว่าตอนแรกที่ตั้งรกรากเนี่ยจะมีการปะทะกับเหล่าบรรดาสัตว์อสูรอยู่บ้าง แต่สำหรับมนุษย์งูเหล่านี้ครับ การปะทะกับสัตว์อสูรก็เหมือนกับการฝึกประจำวัน เพราะพวกเขาก็หายในสงครามอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตมากนัก หลังการตั้งรกรากภายในจักรวรรดิเจียนมา เผ่านาคาก็เริ่มหวาดระแวงมนุษย์น้อยลงไป และพื้นที่เชื่อมต่อของสองเผ่าพันธุ์ก็ยังคงมีถนนสายหนึ่งที่คอยเชื่อมทั้งคู่เข้าด้วยกัน แต่ถนนสายนี้จะมีเผ่านาคาคอยรักษาเวรยามอยู่ตลอดเวลา ถ้าเทียบกับในอดีตถือว่าตอนนี้ดีกว่ามาก เพราะเนื่องจากในอดีตพอเผ่านาคาเจอมนุษย์ก็ฆ่าทิ้งโดยทันที ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆความระแวดระวังของเผ่านาคาที่มีต่อมนุษย์ก็จะลดน้อยลงไปถึงขนาดที่ว่าพวกเขากลายเป็นคนของจักรวรรดิเจียนหมาไปเลย อาณาจักรของเผ่านาคากับจักรวรรดิเจียนหมาถึงแม้ว่าจะมีระยะห่างที่ไกลอยู่พอสมควรแต่ด้วยความเร็วของเสี่ยวเหยียนเพียงใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็มาถึงที่แล้วหลังจากมาถึงที่เนี่ยเสี่ยวเหยียนก็เห็นว่าเหล่าบรรดาเผ่านาคาตอนนี้กำลังลาดตระเวนอยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูรเพื่อดูความเรียบร้อยและความปลอดภัยให้กับคนในเผ่าในขณะที่เสี่ยวเหยียนกับจือเหยียนเนี่ยกำลังลอยตัวอยู่บนฟ้าในจังหวะนั้นคนที่อยู่เบื้องล่างก็สามารถจับสัมผัสพวกเขาได้หลังจากนั้นครับก็เกิดความระแวดระวังนิดหน่อยแต่พอคนเหล่านั้นบินขึ้นมาแล้วตรวจเช็คว่าผู้มาเป็นใครแล้วรู้ว่าอ๋อก็คือเสี่ยวเหยียนนั่นเองความระแวดระวังของพวกเขาเนี่ยก็เริ่มลดน้อยลงไปสหายเผ่านาคาหลายท่านข้ามีเรื่องจะพบกับราชินีเหมยตูซ่าโปรดนำทางด้วยเสี่ยวเหยียนประสานมือให้เกียรติแก่พวกเขา หัวหน้าเผ่ากำลังเก็บตัวหากท่านต้องการพบตามข้าไปเจอผู้บัญชาการใหญ่ก่อนแล้วกันในเผ่ามีแค่เขากับผู้อาวุโสที่สามารถเข้าสู่ห้องรับได้ผู้แก่งกล้าเผ่านาคาก็ตอบด้วยความสุภาพ ผู้บัญชาการใหญ่งั้นหรือพอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็คุ้นคิดเนื่องจากเคยมีคนพูดเอาไว้ว่ามีผู้บัญชาการใหญ่ที่พลังฝีมือเป็นรองเพียงเหมยตูซ่าคนเดียวเท่านั้นคนผู้นี้เป็นคนที่บ้าในพลังยุทธบ้าในการต่อสู้แต่ในช่วงสงครามสามจักรวรรดิเขากำลังเก็บตัวอยู่พอออกจากการเก็บตัวมาทะเลทรายเหลืองก็ไม่เหลือใครแล้วโชคดีที่มีการติดต่อแบบพิเศษของเผ่านาคาไม่เช่นนั้นไอ้หมอนี่ก็คงจะหาเผ่าตนเองไม่เจอเสี่ยวเหยียนเองก็อยากจะเจอเขาสักครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันแน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยไม่ทำให้เสี่ยวเหยียนนะครับย่อท้อแม้แต่นิดในการจะไปพบกับเหมยตูซ่าเพราะเขาเข้าใจดีว่ามนุษย์งูเพศชายตนนี้ก็เหมือนกับมนุษย์งูเพศชายตนอื่นๆที่มองเหมยตูซ่าเป็นเทพธิดาประจำใจและหลงรักเหมยตูซ่ามากและผู้บัญชาการคนนี้มีพลังฝีมือเพียงต่ำกว่าเหมยตูซ่าเท่านั้นโอกาสที่เขาจะได้ผู้หญิงกลับบ้านเนี่ยก็มีสูงมากเพราะเนื่องจากพลังและความสามารถ แต่กลับปรากฏเสี่ยวเหยียนออกมาดังนั้นพวกเขาเหล่านี้ก็เลยไม่มีโอกาสนะครับที่จะแย่งชิงในตัวเหมยตูซ่ากันเพราะเสี่ยวเหยียนเนี่ยคาบไปกินหลังจากนั้นครับคนเหล่านี้ก็ตั้งเสี่ยวเหยียนเป็นศัตรูโดยธรรมชาติพอเสี่ยวเหยียนคิดได้แบบนี้ก็รู้สึกระเหียดใจเป็นอย่างมากสุดท้ายก็เลยพูดว่าเช่นนั้นเนี่ยรบกวนนำทางข้าด้วยถึงแม้ว่าจะรู้สึกปวดหัวอยู่นะครับกับการที่ต้องมานั่งเคลียร์ปัญหาไร้สาระพวกนี้ แต่ตัวเขาเองก็อ่ะในเมื่อเนี่ยผู้บัญชาการใหญ่นะถ้าเกิดมาแบบไม่มีมารยาทตัวเขาเองก็จะให้เจ้าหมอนี่ได้เจ็บตัวสักหน่อยจะได้เนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาแบบเบ็ดเสร็จไปเลยเพราะเนื่องจากเจ้าหมอนี่มีความแข็งแกร่งเป็นรองเพียงเหมยตูซ่าเท่านั้นถ้าเขาถูกกำลาบได้คนทั้งเผ่าก็จะไม่มีข้ออ้างมาละลานเสี่ยวเหยียนได้อีกผู้แก่งกล้าของเผ่านาคาพอเห็นแบบนั้นก็ต่างพยักหน้าแล้วนำทางเสี่ยวเหยียนไปโดยดีเสี่ยวเหยียนก็ตามพวกเขาไปแบบติดๆเสี่ยวเหยียนวางใจถ้าผู้บัญชาการใหญ่อะไรนั่นกล้าพูดจาละลานข้าจะช่วยซัดแทนเจ้าเองจือเหยียนรู้ว่าเสี่ยวเหยียนกำลังคิดอะไรอยู่ก็เลยออกตัวแทนซะเลยหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็เลยกล่าวว่าเจ้าห้ามซนเด็ดขาดไม่อย่างนั้นจะไม่พาเจ้าไปด้วยแล้วเชอะเจ้าไม่พาข้าไปข้าหนีออกไปเองเหมือนกับพวกหลิวชิงหลิวเยี่ยนก็ได้ จือเหยียนไม่กลัวคำขู่ของเสี่ยวเหยียนแม้แต่น้อยพอได้ฟังแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็ทำได้เพียงแค่กอกตามองไปที่จือเหยียนเท่านั้น เขาคิดในใจว่าเจ้าสามคนนั้นจะออกไปก็ไม่บอกไม่กล่าวกันแม้แต่คำเดียวเจอกันโอกาสหน้าจะอบรมยกใหญ่ให้ในระหว่างที่เสี่ยวเหยียนเก็บตัวอยู่หนึ่งปีทางด้านพวกหลินเยี่ยนรู้สึกเบื่อขึ้นมาก็เลยทำการบอกลาเพียงสองสามคำและก็ออกไปผาดโผนนอกจักรวรรดิแต่พวกเขากลับไม่รู้เลยว่าหลังจากที่พวกเขาจากไปไม่นานจักรวรรดิเจียนมากลับเกิดสงครามสามจักรวรรดิขึ้นมาขณะที่เสี่ยวเหยียนกำลังนึกด่าทั้งสามคนเนี่ยอยู่ในใจในสุดเสี่ยวเหยียนก็มาถึงชนเผ่านาคาที่มีพื้นที่ในการปกครองอย่างกว้างขวางพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างอีกมากมายเผ่านี้อยู่ติดกับภูเขาภายในเผ่ามีมนุษย์งูเคลื่อนไหวยุบยับเสียงดังจอแจนะครับทหารมนุษย์งูติดอาวุธครบมือในจำนวนหนึ่งก็ยืนอยู่ที่สูงคอยตรวจสอบนะความปลอดภัยภายในพื้นที่พักอาศัยเพื่อไม่ให้มีสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์อสูรลุกล้ำเข้าไปได้ พวกเสี่ยวเหยียนติดตามคู่แข่งกล้าของเผ่านาคาจนมาถึงลานกว้างแห่งหนึ่งลานกว้างแห่งนี้มีบันไดที่ทอดยาวไปถึงภูเขาตรงกลางบริเวณขั้นบันไดก็จะมีผู้แก่งกล้าของเผ่านาคาคอยอารักขาไว้เพื่อไม่ให้คนนอกหรือสัตว์อสูรที่คิดร้ายเนี่ยบุกเข้าไปได้เสี่ยวเหยียนยืนอยู่บนลานกว้างและก็ทอดตามองสุดขั้นบันไดกลับพบว่าบริเวณนั้นมีเหล่าบรรดาทหารองครักษ์เนี่ยมากกว่าปกติและคนที่นั่งอยู่ปลายบันไดดังกล่าวก็เป็นมนุษย์งูเพศชายที่มีศีรษะหัวร้อนทั้งหัวแต่ที่น่าแปลกใจก็คือบนศีรษะของเขากลับมีรูปของอสรพิษสีขาวเทาที่น่ากลัวถูกสักเอาไว้ สายตาเสี่ยวเหยียนมองไปที่มนุษย์งูหัวร้อนคนดังกล่าว หลังจากนั้นครับเสี่ยวเหยียนก็ลองวิเคราะห์เขาดูกลับพบว่าพลังฝีมือของมนุษย์งูผู้นี้เนี่ยอยู่ที่ระดับจักรพรรดิขั้นสุด และภายในเผ่านาคาแห่งนี้ คนที่มีระดับพลังเหนือกว่า หรือว่าระดับพลังเท่ากันเนี่ยก็จะมีเพียงเหมยตูซ่า แล้วก็สี่ผู้อาวุโสดังกล่าว เท่ากับว่าคนผู้นี้จะเป็นผู้แก่งกล้าที่น่าจะแก่งลงมาเนี่ยรองจากเหมยตูซ่า ดังนั้นครับคิดได้อย่างเดียวว่าคนผู้นี้น่าจะเป็นผู้บัญชาการใหญ่ที่คนเหล่านั้นพูดถึงกัน ในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนจ้องมองไปที่ชายหัวโล้นชายคนดังกล่าว ก็กลับลืมตาขึ้นมาพร้อมกับจ้องมองไปที่เสี่ยวเหยียนเหมือนกับจะกินเลือดกินเนื้อ หลังจากนั้นครับเสี่ยวเหยียนก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่า ประมุขภาคีเหยียนเสี่ยวเหยียนขอพบราชินีเหมยตูซ่ารบกวนรายงานด้วยเสี่ยวเหยียนได้ยินนามปกรณ์ที่เหมือนกับเป็นหนามตำใจของพวกเขาตอนนี้กลิ่นอายของชายหัวโล้นยิ่งพุ่งทวีมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นก็ลุกจากเก้าอี้พรวดออกมาเจ้าก็คือเสี่ยวเหยียนขดหางที่ตวัดวูบเมื่อกี้เพียงชั่ววูบก็ปรากฏอยู่ต่อหน้าเสี่ยวเหยียนในระยะที่ไม่ไกลแล้วพอเสี่ยวเหยียนได้ยินน้ำเสียงที่ไม่มีความเป็นมิตรตอนนี้ตัวเสี่ยวเหยียนเองก็เริ่มมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปพร้อมกับพยักหน้าใช่ข้าในละเสี่ยวเหยียน โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็น่าจะได้เจออะไรแบบที่ว่าเขาน่าจะปะทะกันเดือดๆอะนะอ่ะไปแล้วจ้า